ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องต้นกล้าครูอินดี้เนาะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับ เย็นวัน อังคาร ที่ สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาตินะครับ เดี๋ยวพามาชม ไก่ในล็อกผสมนะครับ เอาล็อกแรกนะครับ พ่อเหยียบปอวุฒนะครับ กับแม่แม่นี้แม่สาวนะครับ เป็น แดงจินดาบิ๊กแบร์ ของหนุ่มลงมีนะครับ ตัวที่ซื้อมาเดือนก่อนนะครับ ตอนนี้พร้อมผสมก็ก็ เหยียบปอวุฒใส่นะครับ หลังจากที่ผสม คอก แม่เท่าพยัคฆ์เสร็จนะครับ แม่เท่าพยัคฆ์ตอนนี้กำลังฟักนะครับ ก็เลยเอามาใส่แม่แดงจินดานะครับ คอกที่สอง เจ้าทองเอกนะครับ ทองเอกตอนนี้ สมบูรณ์มากนะครับ ใส่กับแม่ แม่นี้แม่พิเศษนะครับ แม่พิเศษ กำลังเป็นที่ ตามหานะครับ คู่เกิดเขา เป็นพม่าตีเชิง ชนน่าจะ สองจุดสอง เอ็ม นะครับ คู่เกิดเขา แล้วเจ้าของฟาร์มตามหานะครับ จะมาขอแบ่ง กับ พี่ชายนะครับ พี่ชาย ในราคาหนึ่งแขนนะครับ แต่พี่ชาย ไม่ อยากแบ่งนะครับ แล้วก็ไม่เปิดราคาด้วยนะครับ ก็เลยเอามาฝากไว้กับผม ถอดกิ๊บปีกด้วยนะครับ ตัวนี้ ถอดกิ๊บปีกออกนะครับ <coughs> แม่นี้แม่ทีเด็ดนะครับ คู่เกิดชนเอ็มนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไก่นมนะครับ ไก่นม เจ็ดแปดเดือนนะครับ <coughs> เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละเจ็ดจะเข้าแปด ตัวนี้เป็นเจ้า ด่างเกยชัยนะครับ อ่า พ่อเขาจะเป็น ขาวทาชินะครับ ที่ ของธนนชัยฟาร์มนะครับ ที่ชนเอ็ม <coughs> ส่วนแม่ของเขาจะเป็นแซมสัน บวกคู่เกิดเปรูนะครับ อ่า เปรูของเกษตรอีสานที่ชนเอ็มเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้พันธุกรรม ชนเอ็มทั้งสายพ่อสายแม่นะครับ แล้วก็ขาวทาชิ ตอนนี้ลูกกำลังมีผลงานนะครับ ขาวทาชิ อ่า เป็นไก่ปลาก๋อยที่เก่งอีกหนึ่งตัวเลย ขาวทาชิ ลูกกำลังมีผลงานนะครับ ฝากติดตามนะครับ ตัวนี้ เจ้าด่างเกยชัย <coughs> อ่า คอกต่อมานะครับ อ่า กำลังเข้าล็อกผสมกันนะครับ <coughs> เนื่องจากตัวเมียเยอะนะครับ คอกนี้ใส่ตัวเมียสองเป็นคู่เกิดกันเลยนะครับ ตัวเมียคู่นี้ อ่า ตัวเมียคู่นี้จะเป็นลูกสาวของ แม่พิเศษแม่นี้นะครับ อ่า ตัวเมียคู่นี้ อ่า บอกสายไม่ได้จริงๆนะครับ สำหรับคู่นี้ อ่า ส่วนตัวผู้ ตัวนี้นะครับ เจ้า เยียสไนเปอร์นะครับ ลูกเจ้าเยียแดง อ่า พี่น้องหลายๆคนที่ติดตามผมนะครับ อ่า เมื่อ ต้นปีที่แล้ว เยียแดงเริ่มจ่ายลูกเนาะครับ จ่ายลูกมีผลงาน <coughs> เยียสไนเปอร์ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ อ่า ลูกชายของเยียแดงนะครับ อ่า ส่วนแม่จะเป็นเสือเพิกองค์ดำนะครับ ตัวนี้เห็นแววแล้วนะครับ อ่า เบอร์แข้งนี่ ถือว่ารุนแรงใช้ได้นะครับ อ่า <coughs> แม่นี้แม่ ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ แม่ศูนย์ศูนย์สี่ อ่า ลูกสาวของดูบ้านแตก ดูบ้านแตก เสือเพิกองค์ดำนะครับ ดูบ้านแตกเสือเพิกองค์ดำ ก็เป็นลูกสาวของเสือเพิกองค์ดำแล้ว เอากลับมาย้อนเลือดนะครับ ใส่กับเจ้าเยียสไนเปอร์ เยียสไนเปอร์ก็เป็นลูกชายของเสือเพิกองค์ดำนะครับ อ่า แล้วก็ดูบ้านแตกนะ อ่า แม่นี่ก็เป็นลูกสาวของเสือเพิกองค์ดำนะครับ เอามาย้อนเลือดใส่กัน อ่า แต่เยียสไนเปอร์จะเป็นลูกของเจ้าเยียแดงนะครับ ส่วนแม่นี้จะเป็นลูกของเจ้า ดูบ้านแตก หนึ่ง จุดหนึ่งแขนนะครับ อ่า ก็ ตอนนี้ไข่ได้ หกฟองนะครับ อ่ายังไม่ฟัก <coughs> ของนี้ก็คอกพิเศษนะครับ เจ้า แม่ เสือเผือกองค์ดำนะครับ แม่นี้มีผลงานนะครับ ลูกชนแขนหลายตัวแล้วนะครับ อ่า หลายๆตัวชนแขนแล้วนะครับ ลูกแม่นี้ อ่าเจ้าเยียสไนเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกแม่นี้ ไข่แปดฟองตอนนี้เริ่มฟักแล้วนะครับ เริ่มกกไข่แล้ว อ่าฝากติดตามนะครับ ตัวนี้ <coughs> อ่า ล็อกผสมนี้นะครับ <coughs> ตัวผู้นะครับ อ่าตอนนี้ถ่ายขนนะครับ อ่าหลายคนหลายท่านเคยเห็นคลิปแล้วนะครับ เจ้ายกเขานะครับ อ่า เป็นไก่ปลาก๋อยที่เชิงดีตีเจ็บนะครับ อ่า แต่ยังไม่มีไฟครับ ช่วงกำลังทำเนื้อทำตัวทายค้นนะครับ แล้วก็ผลงานดีก็เลย เอาทำพ่อก่อนนะครับ อ่าคนเต็มน่าจะ มีไฟให้ชม <coughs> ผสมกับแม่นี้นะครับ อ่าช่วงนี้ เกษตรอีสานกำลังมาแรงนะครับ แม่นี้แม่กระบืออีสานนะครับ บวกยอดเพชรนะครับ กระบืออีสานบวกยอดเพชรของเกษตรอีสานนะครับ อ่าผสม ดากกำลังตรงแล้วนะครับ น่าจะอีกบ่โดนกับใครนะครับ <coughs> ก็ฝากติดตามอีกแม่หนึ่งนะครับ ที่น่าชม <coughs> อ่าล็อกนี้ก็สองคอกนะครับ อ่า ตัวผู้นะครับ อ่า หลายท่านที่ติดตามผม อ่าคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ <coughs> ตัวนี้เจ้าปืนกลนะครับ ลูกชายเจ้าปืนใหญ่นะครับ ปืน ใหญ่ผสมอ่า สายแม่ ปืนใหญ่ อ่า เทายูเมะนะครับ ปืนใหญ่เทายูเมะ อ่า ปีใหม่ เทาสามหมื่นห้าน่าจะประมาณนี้นะครับ จากหนุ่มโลงมีนะครับ ลูกชายปืนใหญ่ พม่าแข้งสโลหัวนะครับ อ่า อ่าแล้วก็ไก่ตัวเมียอีกสองตัวนะครับอ่าตัวงอน จะเป็นแสนกลนะครับ ลูกสาวแสนกลนะครับ ส่วน ตัวสีแดงๆนะครับ จะเป็น หลานสาวของมหานครนะครับ ตัวสีแดง หลานสาวมหานครนะครับ ลูกเจ้าสินสมุทรนะครับ อ่า ชุดนี้ก็ ดากเริ่มตรงแล้วแต่ยังบ่ไข่เนาะครับ <coughs> อ่าแล้วก็ล็อกผสมล็อกแรกนะครับ พิเศษเลยนะครับ ชุดนี้ของเสี่ยทอมมี่นะครับ อ่า แม่นี้เป็นลูกสาวของ เทาพยัคฆ์นะครับ เทาพยัคฆ์ของคาวบอยวินเทจ ลูกชุดแรกๆก็ชนแขนแล้วนะครับ ผสมกับเจ้าเยอปอวุฒนะครับ ผสมกับเจ้าเยอปอวุฒ ตอนนี้ไข่ได้หกฟองนะครับ แต่ยังไม่ฟักนะครับ อ่ายังไม่กกไข่นะครับ อ่าฟักแล้วหก <laughs> ไข่แล้วหกฟองนะครับ แต่ยังไม่กกไข่นะครับสำหรับแม่นี้ อ่าสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อ่าแต่ลูกทั้งหมดจะส่งให้เสี่ยทอมมี่นะครับ ชุดนี้จะไม่ได้เก็บไว้ครับส่งคืนต้นเหล่า <coughs> อ่าคู่นี้นะครับ คุ้นหน้าค่าตาพอดี วันนี้จะไม่ได้อยู่นะครับ ตอนเย็นก็เลย ลูกไก่ ค้างไว้นะครับ <coughs> ชุดนี้ชุดพิเศษนะครับสำหรับท่านที่ ชอบปลาก๋อยนะครับ พ่อจะเป็นโตโต้นะครับแชมป์ เงินล้านสองสมัยนะครับ โตโต้ ส่วนแม่จะเป็น เทาทองคำนะครับของปอลือชัย บวก แม่ คู่เกิดจิมมี่ไว้นะครับ อ่า ชุดแม่ก็ออกจากปอลือชัยนะครับ อ่าชุด วี ไอ พี ของปอลือชัยเลยนะครับ เทาทองคำบวกคู่เกิดจิมมี่ไว้นะครับ อ่าก็ไปฝากผสม เสียเบียร์นะครับไปฝากผสมโตโต้นะครับก็แบ่งมาจากเสียเบียร์ หนึ่งคู่นะครับผู้หนึ่งเมียหนึ่ง ชุดนี้กระดูกดีนะครับเป็นไก่สามเดือนกว่า กระดูกดีมาก อนาคต คงได้ชมกันยาวๆนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ เป็น ลูกชายของ หลานชายของมหาเทพนะครับ หลานชายของมหาเทพ บวกกับแม่ แม่จะเป็น หลาน เทาทองคำนะครับ พ่อจะเป็นลูกชายของมหาเทพนะครับแม่เป็นหลานของเทาทองคำนะครับ ตัวนี้เหลือตัวตัวเดียวนะครับอ่า ก็สวยนะครับโครงสร้างดี <coughs> แม่นี้นะครับ <coughs> แสนกลนะครับ ลูกสาวแสนกล อพอดีโดนตัวใหญ่ จิกนะครับ หัวแตก ก็เลยขังกรงไว้นะครับ ลูกสาวแสนกล ตัวเมียลูกสาวแสนกล ส่วนตัวตัวผู้นะครับ จากต่อสิริมงคลชัยฟาร์มนะครับ ลูกสาวเจ้า ฉลามดำนะครับ แชมป์ เอ็ม สองสมัยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉลามดำ บวก โชคมงคลนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ฉลามดำบวกโชค อ่าเดี๋ยวหรือยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ พอดีจำไม่ได้จำสายแม่ไม่ได้ ฝากติดตามนะครับ สำหรับไก่ใน ล็อกผสมนะครับ แล้วก็ ลูกไก่ที่ขังข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องต้นกล้าครูอินดี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจังใดก็สิมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ ช่องต้นกล้าครูอินดี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ